คันเจ้าได้ขี่ช้างกางฮ่มเป็นพญาอย่าสิลืมชาวนาผู้ขี่ควายค้อนกล้ากราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วนช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง เมื่อในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับสภาพอากาศ เมื่อนี้มีท้องฟ้าโปร่งพี่น้อง อากาศรู้สึกว่าสิร้อนแต่เช้า แต่ก็มีฝนตกมาหลายมื้อแล้วล่ะ อากาศสิเป็นแบบนี้ตลอดพี่น้องแต่ตอนบ่ายๆแต่มักสิมีฝนตกมาเกือบทุกมื้อพี่น้องช่วงนี้สำหรับข่าวในวงการหมอลำ ก็เริ่มปิดฤดูกาลไปทีละวงสองวงแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็วงระเบียบวาทศิลป์สิปิดฤดูกาลที่บ้านสารถี ลานมูลมั่งสำนักงานของระเบียบวาทศิลป์มื้ออื่นก็สิเป็นคิวของปฐมบันเทิงศิลป์พี่น้องที่บ้านผือขอนแก่นสำหรับสำนักงานของปฐมบันเทิงศิลป์และและหลายๆวงก็เริ่มสิมีงานห่างๆขึ้นพี่น้อง มีมินิคอนเสิร์ตแหน่ วงใหญ่แหน่ตามสภาพอากาศฟ้าฝนตกดอกพี่น้องช่วงนี้ถ้ามีหมอลำมีการแสดงก็ต้องวัดดวงกับฟ้ากับฝน แอนอรดีบอยศิริชัยก็กลับภาคอีสานเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง งานแรกของซ้อแอนอรดีมื้อนี้เป็นงานงานคอนเสิร์ตที่ลานโฟกพระนคร อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม งานเดียวของซ้อแอนสำหรับวงใหญ่ใจเกินร้อยมื้อนี้ก็พักวงสิมีงานอีกมื้ออื่นวัดป่าจันทรังสีอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นเป็นงาน AB แล้วก็มินิคอนเสิร์ตอีกมื้อหนึ่งของใจเกินร้อยวันที่ ยี่สิบห้าที่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครแล้วก็ปิด วงปิดฤดูกาลวันที่ ยี่สิบหก ที่วัดสว่างมงคลบ้านโนนสะแบงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามอีกวงหนึ่งหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้เป็นงานมินิคอนเสิร์ตของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลังจากค่ำคืนที่ผ่านมา อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรลักษ์ พี่น้องทางจังหวัดศรีสะเกษและใกล้เคียงก็ไปให้กำลังใจ อาญะแน่นเวทีกันคือเก่าแต่งานใหญ่ส่งท้ายฤดูกาลที่ จังหวัดศรีสะเกษ ฐานที่มั่นของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแห่งที่สองบ่ว่าไปเปิดคอนเสิร์ตไปแสดงตอนใดก็มีแฟนๆ เอฟ ซี ให้การต้อนรับกันอย่าง เหนียวแน่นตลอดพี่น้อง วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่วัดบ้านเขา ตำบลทุ่งชัยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ เป็นงานบวงสรวงพระใหญ่ และผ้าป่าสามัคคีมาจากกรุงเทพสมุทรสาครนครปฐมระยอง งานนี้ก็สิเริ่มแต่เช้าพี่น้องตั้งแต่แปดโมงพิธีบวงสรวงห้าโมงถวายเพลพระภิกษุบ่ายสองโมงที่สวดสะเดาะเคราะห์ตัดกรรมเสริมดวงเสริมบารมีโดยพระอาจารย์วินัยทิติโก ตอนกลางคืนก็สิมี วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงแสดงสอดแจ้ง เป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อนสิปิดฤดูกาลส่งท้ายจังหวัดศรีสะเกษ ไปให้กำลังใจเพิ่นได้พี่น้อง ใครมีความคิดเห็นเป็นจังไดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ